เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมนิดนึงนะทุกคนนะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเพจแก๊งค์ซ่าพาหลอนนะจ๊ะ ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะทุกคนนะเพราะว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นคืนวันพระไอ ตัวประหลาดเมื่อกี้ที่ผมเจอ ตัวประหลาดเมื่อกี้ที่เจอไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะเว้ย
ไม่มึงเจอใครเดี๋ยวมึงไปกับตะบอล
ไม่รู้ ที่แรกกูคิดว่าไอ้มูมูไม่ใช่มูมูแม่ง
ไม่ใช่เหรอ
มันคานลงบันไดเว้ย
เฮ้ยแต่ไม่ใช่มูบูเหรอเอ้าแล้วใครอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่รู้แม่งคานลงบันไดเว้ยแบบนั้นปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ยแล้วแบบผมแม่งแบบลุงลังแบบยิ่งกว่าพี่เสกโลโซอีกผมแบบฟูๆอุ้ย
เฮ้ย
ใครไม่รู้เว้ย โอ้เป็นเรื่องอะไรเมื่อกี้ เหวอเหวอ เมื่อแต่แม่งโคตรน่ากลัวแม่งคานลงมา โอ้ต้องขอแชร์ขออนุญาตแชร์หนึ่งนะทุกคนนะ
อ่ะเดี๋ยวแชร์ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวแชร์ก่อนนะครับนะขอคนละแชร์ก่อนนะ ขอคนละแชร์ครับรีบแชร์ก่อนเลยมาตอนนี้เดี๋ยวรอคนมาก่อนใจเย็น ไม่ต้องรีบวันนี้ต่อจากเพจนี้เหลือแค่2เพจสุดท้ายแล้วเข้า VIP กัน
ใช่
แต่เป็นคนใช่ไหมเป็นคน
ไม่แน่ใจแต่กูว่าเป็นคนแต่ไม่ปกติ
สุชาติอยู่ครับแต่ว่าสุชาติก็คือให้เขาอยู่ของเขาไปเพราะว่าเรามาตรงเนี้ยเราก็ให้น้ำให้ข้าวน้องเขากินนะครับผมนะแต่ว่าเราก็
อยู่ ใช่
คือเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยตรงเนี้ยที่เรามาตั้งกองเนี่ยเปรียบเหมือนที่อยู่ของเขาไปแล้ว นะครับนะอ่ะนะครับมาขอคนละแชร์ รีบแชร์ก่อน
ทุกคนแชร์นะผมขอเวลาแป๊บนึงนะผมขอแชร์เวลาสักสองนาทีนะทุกคน แชร์เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะทุกคนนะแชร์ไปปุ๊บบางคนอาจเอ้าวันนี้แก๊งซ่าไลฟ์เหรออ่ะเข้ามาดูนะครับนะ
ใช่
แชร์ให้ผมนิดนึงนะทุกคน
อ่ะแชร์ก่อนแชร์ก่อน300ท่านรีบแชร์ครับรีบแชร์ก่อนเลย นะครับนะรีบแชร์ก่อนแล้วเดี๋ยวคืนนี้ VIP นะครับนะอ่ะมา ระหว่างแชร์แล้วก็ระหว่างที่รอขอบคุณสปอนเซอร์เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะ น้องๆหนูๆท่านไหนนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้อยู่ใน VIP หรือหลุดจากกลุ่ม VIP ไปต้องการต่ออายุมาเลยครับ ตอนนี้นะครับนะมีโปรโมชั่นนะครับนะก็คือสมัครตอนนี้นะครับนะจะเหลือจะได้ทั้งหมดฟรี2เดือน นะครับนะใครที่สมัครสมาชิก VIP ในค่ำคืนนี้นะครับเป็นต้นไปสิ่งที่คุณจะได้รับครับนะเข้า VIP ฟรี2เดือนรับพวงกุญแจสกรีน Friday 13นะครับและเข้าไปยังสนับสนุนได้อยู่ครับพี่เคขอบคุณมาก ตอนนี้ยังต้องการสนับสนุนอยู่พี่เดี๋ยวเราเจอกันใน VIP ได้ไหมเดี๋ยวเราเรื่องนี้เราไปคุยใน VIP ได้ไหมวันนี้ VIP น่าจะขึ้นประมาณ สองทุ่มครึ่ง ครับ อ่ะใครต้องการต่ออายุหรือสมัคร VIP ตอนนี้โปรโมชั่นฟรี2เดือนครับยังอยู่นะฮะแล้วคุณจะได้รับพวงกุญแจด้วย นะครับผมระหว่างนี้นะครับนะแคปหน้าจอหรือสแกน QR code แอดไลน์มาก่อนจะสมัครหรือไม่สมัครนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้บังคับนะแต่ใน VIP ของเราคุณไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน
ใช่
ไม่มีไลฟ์สดใน VIP ที่ไหนแน่นอนเพราะว่า เราไม่ได้นำลง YouTube ไม่ได้นำลงใน TikTok หน้า Facebook ก็ไม่มีให้ดูฟรีเพราะนั้นดูได้แค่ VIP อย่างเดียวอ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้300ท่านมา
ไป
ไป
มีแล้วนี่มีไฟฉายส่วนตัวเพิ่งไปโมมา แม่งพัง
พี่นก
ฮะ
เมื่อกี้เจออะไรกันวะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
เออ ไม่บอกไม่บอก
เข้าไปดูเอง
อุ้ย
อุ้ย
ยังไม่ทันเข้าบ้านเลย
ได้ยินปะ
ได้ยินแต่มันอยู่หลังนี้
มันอยู่หลังนี้อ่ะเฮ้ยทำไมมันไปอยู่หลังนั้น
แนะนำให้ใส่หูฟัง
ใช่ หลังนี้มันไม่มีใครไม่ใช่เหรอวะ อุ้ย คือถ้าใครอยากสัมผัสความหลอนกับแบบพวกเรานะครับผม ลองปิดไฟนะแล้วก็ใส่หูฟังอุ้ย
ปิดไฟใส่ก่อนนะครับผมแล้วคุณจะได้ยิน
เข้ามุ้งนอนครับ
ใช่แล้วคุณจะได้ยินเสียง
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครอะ
ใครครับ
คนหรือผีอะ หลังนี้เราไม่เคยเข้าไปนะเว้ยทุกคน
ไม่เคยแต่มันเมื่อกี้
หลังนี้ที่เราไม่เข้าไปเพราะว่าหนึ่งเขามีรังต่อรังแตนนะใหญ่มากนะหลังนี้เราเลยไม่เข้าไปบุกรุกเขานะครับ
ใช่ เบลอเลยอ่ะ
เราเคยเข้าไปสำรวจแล้วชั้นสองอ่ะรังแตนแม่งรวมๆเป็นพันตัวเราไม่อยากเสี่ยงนะครับผม เราเลยขอไม่เข้าหลังนี้
พี่นพเงียบเงียบดิ เฮ้ยมันเป็นเสียงมาจากข้างบนนะ อุ้ย
เฮ้ยตะบอล
ใครวะ
ใครครับ
ไม่รู้ว่ะพี่ไปเถอะ ไอ้เหี้ยมันมีเสียงมาจากข้างในเนี่ย
ไปท้าเขาดิ
ไม่รู้คืออะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
อะไร
มานี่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  ใครอะ
นี่เหรอ
ซูมดิ เฮ้ยเอ็มใครวะซูมดิซูมดิซูมดิโอ้โหซูม
เดี๋ยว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  นี่ไง นี่ไง
เนี่ยมันหน้าระเบียงเว้ยเหมือนมีใครยืนอยู่แล้วใครใช้จุด
ใครยืนอ่ะ
เผาอะไรไม่รู้อะ
นี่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 ใครอ่ะ
ใครครับ
เอ้ยใครยืนอยู่อ่ะ
ใครวะ
เฮ้ยใครวะ
ใครอะ
นี่ยังซูมอยู่ อุ้ย
ใครวะ
นี่ยังซูมอยู่
ซูมหรือตะบอลเห็นปะใครวะ
ซูมอยู่เห็นไหมลูกเพจเห็นกันไหมใครยืนวะ ใครยืนอ่ะ
เฮ้ยซูมอยู่เว้ยมันไม่หลบกล้องนะเว้ยใครไม่รู้ว่ะ
มันไม่หลบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดำปีเลย เฮ้ยใครอะ
เนี่ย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 
ไอตัวเมื่อกี้วะตะบอลที่มันขาลงมาไปดูดิ
ใช่เหรอที่พี่เจอ
ไปดู เอา
เอา
โอเคไม่รู้ตะบอลซูมดิ
อันนี้ซูมเอ้ยมันยังยืนอยู่เลย
ใครมา ใครอะ
เฮ้ยมันไม่หลบอ่ะเนี่ยเนี่ยลูกเพจเห็นไหม
เห็นบ้านทุกคนเนี่ย อุ้ยนี่ผมอัดไฟสว่างอะนะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยืน
มันไม่หลบอะใครไม่รู้
เฮ้ยมันไม่หลบด้วยนี่นี่นี่เนี่ยมัน
เร็วๆแชร์ไปเร็วๆ5ท่านแชร์ไป
เอาแชร์หน่อย
ใครอยากเห็นแชร์ไปอย่าพาเข้าไปดูเลยทุกคนเร็วๆ ใครครับ อุ้ย
อุ้ย พี่นพ
สองฝั่ง
ไอ้เหี้ยเสียงบ้านนี้ด้วยใครวะ
อุ้ย
เอ้ย
ใครก็ไม่รู้
ใครอะเสียงมันเหมือนไอ้ มันเหมือนใครไอ้เคาะไอ้เนี่ย
มันตรงไอ้หลังเนี่ยมันเหมือนใครเคาะราวเหล็กเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เคาะราวเหล็กเนี่ยใครวะ
ใครเออตะบอล
ไอ้เหี้ยบ้านหลังนี้ดิ
ไปดูเลยตะบอลไปดู
โอ้ยไอ้นี่ยังอยู่อีก
อุ้ยอุ้ยหลุมนี่
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
อุ้ย
อุ้ย
อะไรตะบอล
ไอ้เหี้ยบ้านหลังนู้นก็มาอีกแล้วเสียงค้อเหล็กไอ้สัส
ใครวะ
ใครวะ
เขานี่แน่เลยตะบอลนะ
เอาลูกเพจแชร์ไปก่อน
ลูกเพจครับ500-600ท่านนะช่วยผมแชร์หน่อยนะขอสัก400-500แชร์ได้ไหมทุกคน
ช่วยเราแชร์ ใครอยากให้เราขึ้นไปกดแชร์
เร็วๆเลย แชร์ให้ผมหน่อยเพราะว่าเพจนี้ไม่เคยมีผู้สนับสนุนนะวันนี้ผู้สนับสนุนให้โอกาสนะมันไลฟ์เป็นวันแรกนะครับทุกคนทำผลงานให้หน่อยช่วยกันแชร์ช่วยกัน add ไลน์เพิ่มเพื่อนช่วยกันเปิดยูให้ผมที
ใช่
ลิงก์ที่ปักหมุดนะบอกกับทางผู้สนับสนุนว่ามาจากเพจแก๊งค์ซ่าพาหลอน add ไลน์ไปเลยกับ VR88X ทุกคน
อ้าวลูกเพจช่วยแล้ว
เร็วๆ
ช่วยกันแชร์ช่วยกันแท็กเพื่อนช่วยกดลิงก์หน่อย
เร็วๆใครครับ
พี่นพอีก แม่งแล้วเมื่อกี้เสียงขึ้นมาสองหลังเลย อะไร
ก็ดูนี่ไม่รู้ใครอ่ะ
อุ้ย
ซูมดิซูมซูม
ใครวะ
อุ้ย
ซูมซูมแล้ว
เอ็มใครไม่รู้เห็นไหมซูมอุ้ย
ไอ้เหี้ยข้าเหี้ยซูม
ใคร
เหี้ยซูมอยู่
ไม่รู้ไฟใครอุ้ย
ไอ้เหี้ยซูมไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเหมือนสิงโตวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ใครไม่รู้ตะบนใครไอ้ขาสั่นขาสั่นมือสั่นมือสั่นตะบอลมือสั่นมืออย่าสั่นดิมืออย่าสั่นดิตะบอล
มันคือใคร ดี จ้า โอ้โหใครบ้างไม่กลัวเหี้ยอะไรเดี๋ยวเหี้ยใครวะ
มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
มาแล้วมันคานอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งคานขึ้นข้างบนมันเป็น4-5ขาเว้ย
ไอ้เหี้ยมันคานอ่ะ
นี่ไงตะบอล เดี๋ยวกดนี่นี่ไอ้นี่นี่นี่
อะไร
นี่นี่กดโอ้โหอันนี้มันใครไม่รู้ตะบอล
ใครวะ
ฮะ
ใครวะ ไม่รู้ ไม่รู้คือใคร
กูว่าไม่ใช่ไอ้บูนะไม่รู้คนบ้าก็ไม่รู้ใครไม่รู้เหี้ยขาสั่นตะบอล
ไปดูดิ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมมือสั่นอ่ะ
ทุกคนคนนะไม่ใช่ผีนะมันแล้วก็ไม่ใช่ไอ้บูบูนะ
อันนี้ เป็นคนแหละ
ไอ้บูบูพฤติกรรมไม่ใช่แบบนี้ ตกใจ
เหี้ยอยู่ๆก็คาน งงเลย คนนะครับลูกเพจเราบอกเลยว่าคน
คนครับ แต่เราไม่รู้ว่าคนจรผู้หญิงหรือผู้ชายหรือใครก็ไม่รู้ แล้วแม่งก่อไฟอยู่ข้างบน
ไปดูดิพี่ขึ้นเลย แม่งจะคานลงมาปะเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้บูไม่ใช่ไอ้บูเพราะว่าไอ้บูนะตั้งแต่สัมผัสมาพฤติกรรมไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่บูบูหรอก
เออ
ขึ้นไปดูก่อนดิ
ผมว่าผมถือกล้องได้ไหม
แล้วแต่เลยได้หมดอ่ะ
ไปถือกล้องให้ดูมาดูมา โอเค โอเค โอ้ย ใครวะ อุ้ย ใครอะตาบอล ว้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย คนบ้า
อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ย คนบ้า คนบ้า ไอ้เหี้ย อุ้ย เอ็ม เอ็ม คนบ้า ไอ้เหี้ย ไอ้ฟาด อุ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ย อุ้ย
แม่งเอาไม้ไล่ตีไอ้สัส
ไอ้เหี้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ย
คนบ้า ขนลุก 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 อุ้ย ขนลุก ตกใจ เฮ้ย แค่
ตกใจเลย ไอ้เหี้ย คนบ้าแม่งเอาไม้ไล่ตี
ไอ้คนจริงไม่ใช่ผี เจ็ดเข้
ไอ้เหี้ย มันเอาไม้วิ่งไล่ตี เหี้ย ไม้ใหญ่ด้วย คนบ้า
เมื่อกี้แม่งลงมาแม่งเอาไม้ไล่หวดเลยเว้ย เฮ้ย คนหรือผีวะ
พี่นพ
ทำของเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ อุ้ย ลมมา
เอาไง เข้าไปต่อไหม
เข้าไปก่อน เข้าไปใหม่ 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 มึง นพ มึงฟังสัญญาณกูนะ อย่าวิ่ง อย่าวิ่งขึ้นข้างบนเด็ดขาด ข้างล่างเนี่ยแหละน่าจะปลอดภัยสุด
โอเค โอเค แต่เมื่อกี้กำลังจะเดินขึ้นเว้ย แม่งวิ่งมาแล้วเอาไม้ไล่หวดเลย แต่บอล ใจเย็น
เอาลูกเพจแชร์ให้เราหน่อย
ทุกคนช่วยแชร์หน่อยนะคนนะ ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ
ถ้าแชร์เป็นกำลังใจ คน ผมว่าแม่งคนบ้าว่ะ
คนบ้า ยอดแชร์น้อย ผมเปิดไฟสุดแล้วทุกคน ไม่สงสัยแล้วตอนเนี้ยเปิดสุดแล้ว เต็มร้อยแล้ว เพราะว่ามุมมันกว้าง เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ใช่ไอ้เมื่อกี้นี้ที่พี่เจอปะวะ
ไอ้ตัวเมื่อกี้อะที่มันคลานลงบันไดมาแล้วแม่งไม่ให้เราขึ้น
ไม่รู้อะ แต่รู้ที่รู้ๆ แม่งน่าจะเป็นคนไม่สติ
คนสติไม่ดีชัวร์
ว้าว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ตาบอล หายไป
ไอ้เหี้ย
โอ้ย ตกใจเลย ตกใจเลย
ไอ้สัส
ทุกคนไฟแล้วสว่างเห็นไหม เห็นจ้าๆ ไหมเมื่อกี้
เห็นยังลูกเพจเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย มันเอาไม้ไล่ตีอะ ไอ้เหี้ยไปไหน
มันอะไรเมื่อกี้บนห้องน้ำไม่รู้เว้ย อุ้ย ไอ้ไง คนเห็นบ้านน่ะ เห็นบ้านนั่นน่ะ ซูมอยู่เห็นปะ
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย อยู่ข้างบน บนนู้น
ไม่ ไม่ แล้วไอ้ตัวที่วิ่งไล่เราเมื่อกี้อะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ เมื่อกี้มันวิ่งไล่เราจริง แต่แป๊บเดียวไม่ถึง 5 วิ แม่งอยู่ข้างบนแล้ว เฮ้ย มันหายตัวได้เว้ย
แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ชื่อเขาชื่อนานนานอะไรผมไม่รู้จักคน
ไม่รู้
มันหายตัวได้แล้วก็เห็นว่าผมซูมอยู่
เอาไงวะพี่ เข้าไป
ผมเปิดไฟสว่างนะ อ่ะ ทุกคนเห็นปะ เฮ้ย มันหายตัวได้ เมื่อกี้มันไล่เราลงมา
ตกใจเลยเข้าไปก่อน
ใจเหมือนกันแหละ ไอ้สัตว์อยู่ๆก็โผล่มา
แป๊บนึงเดี๋ยว
พี่นพ
ฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวดูเคลียร์กล้องกัน อ่ะ อุ้ยเหวอจริงทุกคน สว่างชัดไหมเมื่อกี้เห็นจ่าๆไหม
เฮ้ย มันขึ้นไป
เห็นจ่าๆแล้วแม่งวิ่งเอาไม้ให้ตีเห็นไหม
มันขึ้นไปข้างบนโคตรไวเลยอะ
หายตัวเหรอ
เออหรือเปล่า
แต่มันไวมากนะพอผมวิ่งออกมามันอยู่ข้างบนแล้วทุกคน ไอ้แค่ไอ้เหี้ยเหวอแดกเลยเมื่อกี้
ไม่แล้วมันวิ่ง
ไม่เคยเจอแบบนี้วิตาบอล
ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
อุ้ยเหี้ยเข่าถลอกโดนหิน
ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
มันไม่ให้เราขึ้นข้างบนมันต้องมีอะไรแน่เลยตะบอล
พี่ไอ้ตรงที่เราเห็น
หกร้อยท่านทุกคนช่วยแชร์หน่อยนะ
ไอ้ตรงที่เราเห็นเมื่อกี้เนี้ย ที่
ทุกคนช่วยผมแชร์
ข้างบนมีอะไร
มันถึงไม่อยากให้เราขึ้น
แน่ๆข้างบนน่ะ
มันถึงไม่อยากให้เราขึ้นไงมันทำอะไรไว้เปล่าวะ
เฮ้ย อุ้ยต้นไม้
อุ้ย
ต้นไม้อุ้ยโคตรน่ากลัวเลยต้นไม้ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรตะบอลเจออะไร
อุ้ย อะไรดูดิดู
อุ้ย
ดู
แป๊บนึงแป๊บนึงตัวอะไรไม่รู้ซูมซูมแล้วทุกคน
ซูมยัง
เห็นจะจะไหม
เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมตัวอะไรไม่รู้
ไอ้ที่มันไม่อยากให้เราขึ้นเพราะมันทำอะไรไว้ข้างบนแน่เลยว่ะ
เอ็ มมันเห็นไหมกูซูมสุดแล้วเนี่ยซูมสุดไฟสุดแล้ว
นี่เนี่ย
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ตัวอะไรครับ
อุ้ย ตัวอะไรวะ
ถือบ้องกัญชาด้วย ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ ดำปีเลยดำปีเลยทุกคน
พี่น้อง
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรล่ะ
ไอ้นั่นอะไรวะ
ตัวอะไรไม่รู้ ใครตัวมีกี่ตัววะเนี่ย
มันไง
มีกี่ตัวตะบอล
มีกี่ตัววะน่ะ เนี่ย
มีกี่ตัว ซูมอยู่มีตัวข้างบนอยู่มีตัว
มีตัวข้างบนอ่ะ มีตัว
มีตัว บนตัวข้างบนมีตัว โอ้ยตัวมันหายไปแล้ว เฮ้ยแต่มันอยู่มันขึ้น
มันขึ้นไปแล้วเอ้ยนี่ไง
นี่ไง
นี่
มันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเว้ยเอ็ม
มันขึ้นไป
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนไอ้ยี่ขึ้นโคตรไวเลย ขึ้นโคตรไวเลยมันอยู่ข้างบนเห็นไหม
เนี่ยมันไปข้างบนแล้ว
มีอีกตัวนึง เฮ้ยตัวเดียวกันอีกตัวนึงไม่มี
มันไปข้างบนแล้วนี่ไง
มันไม่มีกูดูกูซูมอยู่เห็นไหมมันหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหายแล้ว
เอาไอ้เหี้ยหาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันหายตัวโคตรไวเลยเอ็ม กูไม่รู้ก็กูบอกว่ามันขึ้นไปอยู่บนแล้วเมื่อกี้มันหายไปแล้ว เฮ้ยตะบอล
พี่นพมันหายขึ้นมาข้างบนไวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยหายตัวโคตรไวเลยตะบอล
เออดิก็เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เมื่อกี้มันยังอยู่นี่สักพักปุ๊บผมบอกมันหายตัวแล้วมันไปอยู่ข้างบนเฉยเลย หายตัวโคตรไวเลยไม่ใช่บูบู บูบูเลยมีทั้งสองตัว อุ้ย700ท่านแชร์ไปแล้ว โอเคกูไม่ขึ้นอีกแล้วไม่รู้ว่าข้างบนเจอแบบตัวไหนไม่รู้
ตัวอะไรวะไม่ผม เฮ้ยทำไมมันขึ้นไปข้างบนโคตรไว
มันอยู่ข้างบนตะบอล
พี่นพ
มันอยู่ข้างบน
อุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้มันอยู่ข้างบน
เห็นไหมล่ะเมื่อกี้มันอยู่ข้างบน
มันหาย ไปไหน
ไม่เมื่อกี้มันอยู่ข้างบนเสร็จแล้วไอ้ตัวข้างล่างอ่ะมันหายไปแล้วตะบอลต้องดูดีๆนะเว้ยเดี๋ยวแม่งมันอยู่ข้างบนเสร็จแล้วแม่งหายตัวเดี๋ยวแม่งวิ่งมาไล่เราอีกตะบอล เดี๋ยวแม่งวิ่งมาไล่เราอีก
พี่นพ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมัน
เฮ้ยมันลงมาเมื่อไหร่อ่ะ
เอ็มมันลงมาเมื่อไหร่วะ
ไม่ต้องหนี
ถอยมาก่อน ไอ้แม่มันมีกี่ตัวเอาดีๆมันตัวเดียวหรือสองตัวอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
มันตัว มันตัวเดียว
ตัวเดียวแต่มันหายตัวลงมาเว้ยเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนแล้วมันลงมาอีกแล้ว
เนี่ยมันลงมาไวจังเฮ้ย
อุ้ย มันหายตัวไปแล้วมันหายตัวขึ้นบน
มันวิ่ง
มันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
มันหายตัวไปแล้ว
มันทำอะไรวะ
มันหายตัวขึ้นไปข้างบนเห็นป่ะ
เฮ้ยมันอุ้ย
อุ้ยนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่เอ็มอีกตัวอยู่นี่กูบอกแล้วมันหายตัวมาข้างบน
นี่ไง มันอะไร อะไรวะเนี่ย
ตัวมันอยู่นี่
พี่นพมันขึ้นไปข้างบนเหรอ ไอ้ยังมันหายตัวไปยังวะ
มันไม่มีมึงดูถ้ามันเห็นมันต้องวิ่งมาแล้ว
พี่นพ เนี่ยมันหายไปแล้ว
มันหายตัวอยู่ข้างบนเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยโดดลงมาแล้วอุ้ยอุ้ยอะไรวะ
อุ้ยเหี้ยมันโดดลงมาเหรอ เหี้ยอะไรวะ
มันอยู่ข้างบนเอ็ม
เฮ้ยมันขึ้นไป
มันมีหลายมันมีกี่ตัวไม่รู้ว่าแต่กูว่า มันมีตัวเดียวมันหายตัวได้ มันจะไวขนาดนั้นได้ไงวะอีกตัวมันอยู่นี่ตัวมันอยู่แล้วแม่งก็หายเสร็จไปโผล่อยู่ข้างบน
ไม่ นี่ ตัวเดียวกัน
เออ
กูว่าแม่งตัวเดียวกันนี่เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงมันอยู่ข้างบน ลูกเพจช่วยเราแชร์หน่อย
แชร์ไปเถอะแล้วท่านแชร์ไป
อุ้ย
อุ้ย
นี่ไง
นี่สูงมันทำอะไรไม่รู้
ทำเหี้ยอะไรวะ
มันไม่มีจริงๆทุกคนเพราะว่าผมซูมอยู่กล้องผมไม่หายเลยซูมจนมันหายตัวแล้วไปโผล่อยู่ข้างบน แต่บอลดีๆระวังมันวิ่งลงมานะบอลเดี๋ยววิ่งลงมาแล้วบอลระวังนะ
มันอยู่ข้างบน มันจะวิ่งไล่เราเปล่าวะ
มันไม่ให้เราขึ้นว่าข้างบนมีตัวมีอะไรแน่เลย
เนี่ย มันไอที่เห็นแสงไฟเมื่อกี้นี้มันทำอะไรไว้แน่เลย
เฮ้ยมันย่างคนกินหรือเปล่า
บ้า
มันย่างใครกินหรือเปล่าวะ
ไม่เราก็ไม่รู้แต่มันพยายามขวางไม่ให้เราขึ้น
เออแม่งย่าง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอเคโอเคโอเคแต่บอลดูดีเดี๋ยววิ่งไล่เราแต่บอล
มันยังเดินอยู่เลย
เฮ้ยอุ้ยนี่ไง
เห็นไหม
นี่ไงกูบอกแล้วมันอยู่ข้างบน
ลูกเพจเห็นยังเฮ้ยมันอยู่
มันอยู่ข้างบนไอ้ข้างล่างอะมันไม่มีมันหายไปอยู่ข้างบน
เฮ้ยมันหายไปไหนพี่ออกก่อนดีกว่าวะ
มึงอย่าไล่กูนะกูไปแล้วเดี๋ยวมึงเจออีกเพจ
เดี๋ยวแม่งไม่ใช่แม่งวิ่งไล่นะเหี้ย
เออเหี้ยหัวไม่แดกเลยเมื่อกี้
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะ
เสียงอะไร
ลงไหมเหรอ
เฮ้ยมันลงมาข้างล่างแล้ว
เฮ้ยมันหายตัวลงมาข้างล่างเหรอตะบอล
ไม่รู้เหมือนได้ยินเสียงลงมาไปก่อนเดี๋ยวพี่เหี้ยไม่ดีแล้ว
เฮียโอ้ยหัวแดกเลยทุกคนหัวแดกเลยเจอท่านแชร์ไป
เอาลูกเพจช่วยเราแชร์
ใครยังไม่แชร์แชร์ไป หัวแดกเลยเฮ้ย
นี่มันทำอะไรต้องทำอะไรไว้ สักอย่างข้างบนน่ะ
มันต้องมีแน่มันย่างคนกินปะวะมันหรือมันย่างอะไรวะ อุ้ยอะไร
เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ ยังไม่จบนะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ ยังไม่จบนะทุกคน เฮ้ย
พี่นพ
ไฟนี้ก็จะหมด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไฟนี้ก็จะหมด
นี่
นาลีพิฆาตมาก่อน
ไปทุกคนโอ้โห
ไอ้บ้านนี้อะไร
ตัวยี่อะไรไม่รู้ตัวบอล
ไม่รู้
บ้านนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้
ไอ้บ้านนี้ก็อะไรไม่รู้
เอ๊ะทำไมวันนี้วันพระมันน่ากลัวจังวะตะบอล
นั่นนะดิ
ไอ้แค่วันพระไม่ปกติ อะไรวะเจอท่านนะยังไม่จบนะครับผม
ไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยตะบอลฝากถือกล้องผมแป๊บนึงตะบอล
มาเดี๋ยวผมถือ อ่ะนี่ตัวเหี้ยอะไรวันนี้วันนี้วันพระด้วยเอาไปพี่ไปตรงนู้นดีกว่า เหี้ยเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลยทุกคนไอ้เหี้ยแม่งเอาไม้ไล่ตี เดี๋ยวค่ำคืนนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวไปตามต่อกันที่อีกเพจเลยนะครับผมนะไป โอ้ยเหวอจริงทุกคน
ไอ้เหี้ยมาเบื่อแม่งถือไม้วิ่งไล่เลย
เออ
อ่ะลูกเพจครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกเพจหนึ่งนะเพจอะไรวะ
เอ็มเพจเลยนะ
นารีพิฆาต
โอเคไหม
เดี๋ยวลูกเพจไปต่อเพจนารีพิฆาตเลยครับผม
ทุกคนนะขอจะแป๊บนึงนะครับผม
สักครู่ พี่นพเหี้ยแม่งคือตัวเหี้ยอะไรก็เหี้ยไม่รู้
ไม่รู้ตัวเลยดู ฮะ
ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
อ่ะ
โอเคขอบคุณมาก โอเคทุกคนนะ400กว่าท่านนะครับผมนะย้ายไปตามต่อที่เพจนี้เลยนะครับผมนะนารีพิฆาตตอนนี้ขึ้นไลฟ์แล้วนะครับผม